อย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับเมื่อคืนนี้ทองคำยังอ่อนตัวลงอีกเล็กน้อยเป็นเพราะอะไรและแนวโน้มทองจะมีโอกาสดีดขึ้นมาได้บ้างหรือเปล่าครับ
ก็เมื่อวานมีการย่อตัวลงมาก็น่าจะมาจากแรงขายจากตลาด อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนี่ยน่าจะเป็นการกดดันราคาทองคำของทางตลาด น้ำมันฝั่งน้ำมัน เพราะว่าซาอุเนี่ยมีการ ผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นมาและยอดสต็อกของอเมริกาก็เพิ่มขึ้นทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นการกดดันให้ราคาน้ำมันมีการ
อ๋อครับ
ย่อลงมาทำให้ทองคำก็ย่อลงมาตามค่ะ
อ๋อแหมเพราะว่าซาอุนี่ผลิตน้ำมันเพิ่มแทนอิหร่านนะฮะที่ถูกชาติตะวันตกบอยคอตไปเห็นว่าเพิ่มขึ้นไปถึงตั้ง
ค่ะ
9.9 ล้านบาร์เรลเกือบ 10 ล้านบาร์เรลต่อวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่อนข้างเยอะค่ะอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งสามารถถ่วงดุลราคาน้ำมันลงมาได้เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยถ้าสูงกว่านี้ไปก็จะทำให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อขึ้นมาอีกอะค่ะ
อืม โอ้นะฮะพอข่าวชิ้นนี้ออกมานี่ ก็เลยมีแรงเทขาย น้ำมันออกมานะครับเมื่อคืนนี้น้ำมันร่วงไปถึง
ค่ะ
2.5 เหรียญเลยนะฮะ จาก 107 เหรียญกว่าลงมา
ค่ะ
เหลือ105 เหรียญนิดๆนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยดึงทองคำลงมานะครับ
ค่ะอันนั้นช่วงนี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีข่าวอะไรที่ support ทองคำเลยเพราะฉะนั้น้จะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ยจะอยู่ในลักษณะทรงหรือว่าเป็น
โอ ครับ
sideway down
ครับ
ก็นักลงทุนต้องจับตามองอะค่ะอาจจะมีการ rebound กลับมาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตามปัจจัยทางเทคนิค แต่ถ้ามีการ
อ๋อ
rebound จริงๆในวันนี้ เรามองไว้ว่าแนวต้านแรกเนี่ยน่าอยู่แถว 1,660 จนถึง 1,665 จุดนี้เป็นจุดที่น่าจะมีการขายอะค่ะ
อืมครับครับนะฮะแล้วก็
ค่ะ
อยากเรียนถามนะฮะว่าทองเขาเมื่อวานนี้เขาร่วงลงไปก่อนเนี่ยลงไปถึง 1,640 เหรียญเลยเนี่ยนะฮะ ก็ก่อนที่จะดีดขึ้นมาอยู่แถวแถว 1,650 52 เหรียญตอนนี้เนี่ยตรง 1,640 นี่ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญหรือเปล่าครับคุณพวรรณ
ใช่ค่ะถือเป็นแนวรับที่สำคัญแนวรับที่หนึ่งของวันนี้นะคะ
อืม
อยู่แถว 1,642 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 23,950 แนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,625 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 23,700 บาทต่อบาททองคำนะคะสองจุดนี้น่าเป็นจุดที่น่าจะทยอยสะสมแล้วเรามองว่าวันนี้เนี่ยน่าจะไม่มีจะมีโอกาสไม่ลงลึกกว่านี้เพราะว่าน่าจะมี
ครับ
rebound ขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ถ้าวันนี้ไปทำ high อยู่แถว 1,660 หรือ 65 แถวนั้นแล้วลงมาถ้าขึ้น ทำ high ก่อนก็มีโอกาสที่จะลงลึกอะค่ะแต่ถ้าลงก่อนโอกาสที่จะไปทำ high อาจจะไม่เยอะอะค่ะไม่สูงเท่าไหร่
อืมแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยมีข่าวที่เราต้องรอ
ค่ะ
ดูอีกไหมครับวันพุธนี่จะมีข่าวเฟดเบนบานานเก้อะไรอีกหรือเปล่าแล้ววันศุกร์จะมีข่าวอะไรสำคัญไหมครับ
ของวันนี้เนี่ยนายเบนเบเนเก้ก็จะมีออกมาแถลงข่าวแต่ ข่าวที่จะแถลงในวันนี้เนี่ยจะเป็นข่าว ของหนี้สาธารณะของยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราเชื่อว่าน่าจะไม่ค่อยมีผลกับทองคำเท่าไหร่เพราะว่าหนี้สาธารณะของยุโรปเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่ว่ากรีกก็สามารถที่จะ บรรลุถึงเป้าหมายสามารถกู้ได้แล้วก็เงินล็อตแรกเนี่ย 7.5 พันล้านเนี่ยทางกรีกก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วก็รอก้อนถัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะยังไม่มีผลกับทองคำมากเท่าไหร่สำหรับวันนี้ค่ะ
อืม โอ้ครับนะฮะก็เบนเบอร์นันเก้ออกมาแถลงทีไรนี่ทองคำก็เคเก้ทุกทีเลย
ค่ะ จริงๆแล้วนายเบนเบเนเก้แกออกมาแถลงข่าวทุกๆวันพุธนะคะแต่ทีนี้ต้องดูว่าปัจจัยที่นายเบนเบเนเก้จะออกมาแถลงเนี่ยเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินของซีกอเมริกาเองไหมแต่ถ้าเที่ยวนี้เนี่ยเป็นซีกยุโรปซึ่งเหมือนกับเรารับข่าวกันมาหมดแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าคงจะไม่มีผลอะไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอยากจะให้นักลงทุนจับตามองปัจจัยทางเทคนิคมากกว่าค่ะ
<laughs> นะครับก็แล้ว คุณพวรรณ์ดูสำหรับพวกที่เขาติดดอยทองคำอยู่เนี่ยนะฮะคือซื้อไว้ณระดับสูงเนี่ยดูแล้วจะมีโอกาสที่ทองจะฟื้นกลับขึ้นไปถึง 1,700 เหรียญ 1,750 1,800 เหรียญได้เร็วช้าแค่ไหนครับ
คือจริงๆถ้าจะถามว่าขึ้นเร็วช้าแค่ไหนน่าจะมาจากปัจจัยทางข่าวถ้ามองจากปัจจัยทางเทคนิคโอกาสที่จะย่อก็ยังมีอยู่แต่ถ้ามีข่าวอะไรที่เข้ามา support ทองคำเนี่ยโอกาสที่จะกลับเข้าไปถึง 1,700 1,715 ยังมองเห็นอยู่ค่ะ
ก็ยังพอมีอยู่นะฮะ
ยังมีโอกาสถ้าข่าวมีข่าวที่จะมาช่วยทำให้ทองปรับตัวขึ้นนะคะ
นะครับ
แต่ช่วงนี้ข่าวไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือว่าทางจีนก็จะเป็นปัจจัยลบกับทองคำซะส่วนใหญ่ค่ะ
นะฮะก็คือ
ค่ะ
คนหันไปลงทุนไปซื้อหุ้นดาวโจนส์ซะเยอะนะฮะ แล้วก็
ค่ะ
บางทีก็ไปซื้อน้ำมันนะฮะ ก็เลยอาจจะ
ใช่ค่ะเม็ดเงินถูกโยกออกมาจากตลาดทองคำค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงซบเซาเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็อาจจะต้องมาจับตามองว่า
โอ้โยกออกไป ใช่
ถ้าข่าวอิหร่านยังไม่มีการบูตขึ้นมาเนี่ยเราก็ถ้ายังติดดอยอยู่เนี่ยอยู่ที่ระดับของดอยมันสูงแค่ไหนถ้าไม่สูงเท่าไหร่ก็อาจจะเฉลี่ยต้นทุนได้แต่ถ้าสูงก็อาจจะคอยเพราะว่าเราเชื่อว่าภายในไตรมาสปลายไตรมาส
ครับ
2หรือประมาณไตรมาสต้นไตรมาส 3เนี่ยโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมา high มีค่ะ
แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดอิหร่านทำอะไรตึงตังขึ้นมาเนี่ยนะฮะ อาจจะน้ำมันก็พุ่งแล้วทองคำก็อาจจะพุ่งตามน้ำมันไปด้วยจะพอเป็นไปได้ไหมครับ
ค่ะ ก็หลักหวังตอนนี้ถ้าสำหรับทองคำจะมีข่าวนี้เป็นข่าวเดียวมั้งคะที่จะบูสต์ทำให้ทองคำกลับขึ้นมาหรืออีกข่าวหนึ่งก็คือ QE 3น่าจะเป็นสองข่าวนี้ค่ะที่จะทำให้น้ำมันให้ทองคำกลับตัวขึ้นค่ะ
นะก็ท่านนักลงทุนทองนะฮะก็ดูไว้2เรื่องนะฮะเรื่องอิหร่านแล้วก็เรื่อง QE 3นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อเฟดเขาเกิดวันใดเขาบอกว่า ดูแล้วเศรษฐกิจอเมริกันยังขึ้นไม่จริงนะต้องอัดฉีดช่วยอ้าวนั่นแหละทองก็จะวิ่งขึ้นได้นะฮะเรื่องเกาหลีเหนืออะไรนี่พอจะมีส่วนกระตุ้นทองได้บ้างไหมฮะคุณพวรรณ
ค่ะ ก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรที่มันหวือหวาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วข่าวที่จะกระตุ้นทองได้ต้องเป็นข่าวลบแล้วหรือว่าเกิดอะไรซึ่งมันมี action ออกมาแล้วข่าวลือก็คงยังไม่ทำให้ทองคำกลับตัวได้ถ้าเป็นซีกเอเชียค่ะ
นะครับเอาละครับก็เนี่ยเราก็ซักไซไล่เลียงทุกประเด็นแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ครับขอขอบคุณคุณพวรรณ YLG ทาง YLG นี่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะฮะ
026775520 ค่ะ
6775520นะฮะ
ค่ะ
02นะฮะ6775520ครับขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็น dealer ค้าทองรายใหญ่นะฮะ YLG เขาบอกว่ายอดค้าของ YLG นี่ ถ้าเป็นทองกระดาษนะคุณบุรกิจสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเป็นทองแท่งก็ต้องหัวเส้งเฮงเจ้าเก่าที่เยาวราชนะฮะอ้าวตอนนี้เราก็มาดูข่าวอื่นๆกันมีคำถามเข้ามาตั้ง5คำถามนะฮะ
ครับก็จะขอถามก่อนละครับส่วนมากก็เป็น
เชิญครับเชิญ